สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมาร้องเพลงมาตราตัวสะกดแม่กอกานะคะ คำแม่กอกาจำไว้นะตัวสะกดไม่มี จำไว้นะคนดีจำไว้นะคนดีตัวสะกดไม่มีคือแม่กอกาตัวสะกดไม่มีคือแม่กอกา แม่ไก่อยู่ในตะกร้าไข่ไข่มาสี่ห้าใบ อีแม่กาก็มาไล่อีแม่ไก่ไล่ตีกา หมาใหญ่ก็ไล่เห่าหมูในเล้าแลดูหมา ปูแสม แลปูนากะปูม้าปูทะเล เต่านาแลเต่าดำอยู่ในน้ำกัดจระเข้ปลาทูอยู่ทะเลปลาขี้เหร่ไม่สู้ดี ฝึกร้องฝึกจำแล้วมาร้องกันเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ